อยากเทรดทองคำให้ได้ RR 2 เท่าทำได้อย่างไรดูให้จบคลิปนี้นะครับ มีคำตอบแน่นอน สวัสดีครับ ผมเมธวัฒน์จาก sharingtrade School นะครับ มาพบกับ EP ที่ 175 ในคลังระบบเทรด ทุกวันศุกร์5โมงเย็นนะครับ เรามีนัดกันนะสำหรับวันนี้นะครับเป็น EP ที่มีความสำคัญนะครับสำหรับคนที่ชอบเทรดทองคำมากๆนะฮะเพราะว่าผมจะมาแชร์ระบบที่เทรดทองคำใน time frame 4 ชั่วโมงนะฮะให้ได้ RR หรือว่า Risk to Reward Ratio นั้นถึง 1 ต่อ 2 เท่านะครับใน win rate สูงถึง 48%นะฮะซึ่งเป็น win rate ที่ไม่น้อยทีเดียวนะสำหรับการได้ reward ถึง 2 เท่านะครับ โดยใช้ EMA นะฮะเพียงแค่ 2 เส้นเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนการ set up EMA ให้เพื่อนๆได้นำไปใช้กันนะครับ และสุดท้ายนะครับ การใช้ EMA อย่างเดียวไม่เพียงพอนะฮะ ผมจะสอน trick การดูนะฮะความเป็น super bullish กับ super bearish ของแท่งเทียนด้วยนะครับ ซึ่งจะนำมาประกอบร่างกันเป็น strategy ใน EP ที่ 175 นี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอในคลิปถัดไปสำหรับ strategy นะครับมี 3 ขั้นตอน 3 step พร้อมแล้วไปกันได้เลยครับ มาถึง part ที่ 1 นะครับ ก็เป็นเรื่องของการ set up template และก็วิธีการเทรดนะครับทั้งหมด 3 step นะ อย่างแรกนะครับเราจะมา set up template กันก่อนนะ indicator ที่เราใช้ในวันนี้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น นั่นก็คือตัว EMA หรือว่า Exponential Moving Average นะครับ Exponential Moving Average ก็สามารถ search หาได้ทุกๆ แพลตฟอร์มอยู่แล้วนะครับ อย่างคนใช้ tradingview mt4 mt5 ก็จะมี indicator ตัวนี้รองรับอยู่แล้วนะฮะ เพื่อนๆสามารถที่จะมาเลือกใช้งานได้เลยนะครับ ทำการเซตค่าตัว moving average exponential ตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะ เราใช้ทั้งหมด 2 เส้นนะครับ ให้เพื่อนๆใช้ขึ้นมาทั้งหมด set up ขึ้นมาทั้งหมด 2 เส้นนะครับ แล้วก็ EMA เป็น EMA 60 นะ ส่วน source ตรงนี้สำคัญนะครับ เราจะไม่ได้ใช้เป็นราคาปิดนะฮะ ผมจะใช้เป็น high 1 ตัวนะครับปรับสีให้เรียบร้อย ผมใช้เป็นสีขาวละกัน ส่วนอีก 1 ตัวนะฮะ ใช้เป็น EMA input นะครับ ตัว range ตรงนี้ก็จะเป็นเลขเดียวกันกับเมื่อสักครู่ก็คือเลข 60 ส่วน source เมื่อสักครู่เป็น high ใช่ไหมฮะ ตรงนี้จะเป็น low ครับผม เพื่อนๆจะสังเกตว่าเราจะได้ตัวเป็น channel ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เส้นด้านบนก็คือ EMA 60 นะครับ source เป็น high ส่วนเส้นด้านล่างคือ EMA 60 source เป็น low นั่นเองนะ เส้นตรงนี้นะครับผมเปรียบเสมือนอะไรนะครับ ผมเปรียบเสมือนโซนนะฮะ เพื่อนๆลองดูดีๆนะครับ ง่ายๆเลยนะ ผมเปรียบเสมือนโซนนะครับ นี่คือโซน เป็นโซนแนวรับแนวต้านนะครับ เป็นโซนที่เราจะใช้ในการมอนิเตอร์ในการเทรด setup ใน step ถัดไปนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของเทรด setup ใน step ถัดไปนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างก็คือตัว price action นะครับ ผมมีตั้งชื่อไว้เป็นตัว super bullish กับ super bearish นะครับ มาดู super ด้านของ bullish ก่อนนะครับ หลักการง่ายๆเลยนะฮะเพื่อนๆดูในเรื่องของราคาปิดอย่างเร็วเลยครับ อันนี้สมมติว่านี่เป็นแท่งเทียนสีเขียวนะฮะ ราคาปิดนะครับของตัว Super Bullish นะฮะหรือว่าแท่งที่มันมีแรงซื้อสูงๆเนี่ยผมจะดูว่าราคาปิดนะฮะมันจะต้องปิดคิดเป็น 98 นะครับเปอร์เซ็นต์ของความสูงทั้งหมด สมมุติความสูงทั้งหมดคือ 100% ถูกไหมครับ ตัวจะเป็น Super Bullish ได้นะครับแท่งเทียนนั้นจะต้องมีราคาปิดที่เกือบสุด high ของแท่งนั่นเองนะสมมติตัวนี้คือตำแหน่ง high นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับคือตรงกันข้ามนะฮะก็จะเป็น Super Bearish นะฮะ ก็จะเป็นแท่งที่มันมีแรงขายตรงกันข้ามลงมานะครับอันนี้สมมติเป็นแท่งเทียนสีแดงนะผมก็จะพิจารณานะครับในเรื่องของแรงขายสมมติว่าแท่งเทียนมาปิดลักษณะแบบนี้และเส้นเกณฑ์ตรงนี้นะครับอันนี้ราคาปิดนะครับอยู่คิดเป็น 98% นะฮะตรงนี้คือ 100% ถ้าราคาปิดมาปิดนะครับชิด low แบบนี้นะหรือกินพื้นที่ประมาณ 98% ขึ้นไปนะ 99% ก็ได้นะครับหรือปิด 100% ปิดที่ low เลยก็ได้ก็เดี๋ยวเราจะใช้หลักการของ Super Bullish และ Super Bearish มาใช้ในการเทรดนั่นเองนะฮะหลักๆก็คือดู 98% นะครับในเรื่องของราคาปิดส่วนเพื่อนๆที่ใช้ mt4 นะครับเดี๋ยวผมมี indicator ช่วยดู Super Bearish และ Super Bullish ให้ด้วยนะครับไม่ต้องกังวลนะโอเคเดี๋ยวถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ Trade Setup แล้วครับ step ที่1นะครับให้เพื่อนๆสร้างโซนของ EMA ขึ้นมาก่อนนะซึ่งผมได้ทำการสอนเพื่อนๆสร้างโซนเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วนะครับ EMA High EMA Low Period 60 เพราะฉะนั้น step ที่ 1 ขออนุญาตผ่านนะครับ step ที่ 1 นั่นก็คือโซนนั่นเองนะ step ที่2นะครับผมจะทำตัวอย่างให้ดูในกรณีขา buy ดังนั้นนะครับผมต้องการตัว Super Bullish นะครับเข้ามาอยู่ในโซนนะสมมติว่านี่คือโซนของเราถูกปะลากยาวมาแบบนี้ step ที่2นะครับง่ายๆนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆมองหาตัว Super Bullish เช่นในอนาคตนะครับสมมุติว่ามีตัวเป็นแท่งเทียนลักษณะแบบนี้ นะปิดชิด high นะครับปิดตรงนี้เลย 98% นะครับเดี๋ยวสอนวิธีดูนะปิดชิด high แบบนี้นะครับจะเจอตัว Super นะครับ SPB แล้วกัน Super Bullish แบบนี้ก็จะถือว่าเป็น Trade Setup ใน step ที่ 2 แต่ข้อสำคัญคือตัว Super Bullish นี้จะต้องอยู่ใน EMA zone นะครับอันนี้คือจุดสำคัญเลยนะฮะจุดตายเลยนะถ้าเจอแบบนี้แล้วนะครับตรงนี้คือ step ที่ 2 และเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าออเดอร์ใน step ที่ 3 ต่อเนื่องได้เลยนะครับที่ไหนที่ราคาปิดตรงนี้นะครับสามารถเปิด buy นะครับแล้วก็ SL ไว้ที่ low ด้านล่างนะครับของตัวแท่งเทียน setup ของเรานะเผื่อ buffer นะครับจาก low ตรงนี้ลงมา 1 เหรียญนะครับอันนี้ 1 USD นะอันนี้คือ buffer ในการตั้ง SL หรือ stop loss นั่นเองนะเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างจริงกันนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ยังไม่มีตัว super bullish ถูกปะ <coughs> เราก็ต้องมองหานะฮะ ว่าจะเกิดตัว super bullish ขึ้นเมื่อไหร่นะครับ และที่สำคัญคือ super bullish ตรงนี้จะต้องเข้ามาอยู่ในโซนด้วยนะถ้าเกิดว่าอยู่นอกโซนไม่ได้นะฮะ มองหานะครับ ตรงนี้ก็ปิดเกือบจะชิด high นะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ชิด high มากพอนะ สิ่งที่ผมเจอนะครับคือตรงนี้นะฮะเป็นลักษณะคล้ายกับ Super Bullish นะครับเรามีวิธีการวัดโดยการเซตตัว Fibonacci ขึ้นมา Fibo Retracement ตรงนี้นะครับแล้วก็เซตตรงนี้เป็น 0 0.98 และ 1 นะครับเซตตามนี้เลยนะก็จะได้โซนลักษณะแบบนี้ขึ้นมา วิธีการดูนะฮะวิธีการใช้งานก็คือลากตั้งแต่นะฮะ0อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ 1 อยู่ด้านบน แล้วเพื่อนๆมองเห็นไหมฮะว่า 0.98 เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เส้นสีเขียวตรงนี้ แล้วเพื่อนๆดูราคาปิดเห็นไหมครับถ้าเกิดว่ามันปิดอยู่ในโซนสีเทาตรงนี้ก็แสดงว่ามันปิดในลักษณะของ9มากกว่า 98% ขึ้นไปนั่นเองนะ อันนี้คือวิธีการดู Super Bullish ง่ายๆสำหรับคนที่ใช้ tradingview นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นลักษณะของแท่ง Setup ใน step ที่ 2 ชัดเจนนะครับ อันนี้ ทันไหม ถัดไปก็ไม่ยากแล้วนะครับ ก็ทำการเปิดนะครับ เปิด buy ได้เลยนะ เพราะอย่าลืมนะว่าเห็นไหมว่าตัว Super Bullish นั้นก็อยู่ในโซนมาก่อนแล้วก็ระเบิดออกมานะครับ มีการซื้อทะลุออกมาเห็นปะมีตัว body นะฮะแตะอยู่ในโซนนะครับ ก็ถือว่าเกิดในโซนนั่นเองนะ การเปิด buy นะครับที่ราคาปิด stop loss นะครับ ไว้ที่ low นะครับ เผื่อ buffer 1เหรียญนะครับ low ตรงนี้อยู่ที่ 1085.3 ถอย buffer มา 1 เหรียญทองคำนะฮะก็คือ 1804.3 นั่นเองนะครับ ผมก็ถอยลงมาเรียบร้อย RR นะครับสูงอย่างที่บอกนะฮะ ระบบนี้ RR สูงถึง 1 ต่อ 2 เท่านะครับ ถ้าถูกทางนี่ได้กำไรกันอิ่มๆแน่นอนนะครับ ตุงตุงปุงปุงปังปังนะ อะไรจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะไวนิดนึงนะ ตรงนี้ยัง ไม่โดนออเดอร์นะครับนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ปิด Take Profit Target ไปได้เรียบร้อย เห็นปะ นะครับ ไม้นี้ก็ถือว่าได้กำไรไป 1 ต่อ 2 เท่านะ มีการเทรดขาลงนะครับ ตรงข้ามกับขาขึ้นนะ 1 สร้างโซน EMA zone เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้โซนเรามีรออยู่แล้ว 2 คือเราจะต้องมองหาตัว Super Bearish ในโซน EMA นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราขาดตอนนี้คือเราขาดตัว Super Bearish นะครับในโซนนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาขึ้นไปอยู่นะครับ เราก็ยังนิ่ง ๆ อยู่นะ จนกว่าเราจะเจอตัว Super Bearish ตรงนี้ยังปิดไม่ชิด low นะฮะ ก็ยังไม่น่าจะใช่นะ มาดูตัวถัดมานะฮะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ปิดแบบชิด low สุดๆเลยนะครับ เพื่อนๆจะใช้ Fibo เช็คก็ได้นะ แต่ผมว่าใช้สายตาเช็คก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่ามันปิดแบบแทบจะ 99 ถึง 100%เลยก็ว่าได้นะครับ ราคาปิดกับ low นะลองเช็คดูด้านบนก็ได้นะครับ low อยู่ที่ 1881.04 แต่ว่าราคาปิดนั้นอยู่ที่ 1881.08 นะฮะ ห่างกันแค่จุด004 นะครับ ทศนิยมตำแหน่งที่ 2 เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าเป็น super bearish ใน step ที่ 2 แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ทำการเปิด short เลยนะฮะ ที่ราคาปิดตรงนี้นะครับ stop loss ไว้ที่ high เผื่อ buffer ไป 1 เหรียญนะครับ high ตรงนี้อยู่ที่ 1895.1 ก็เผื่อไป 1 เหรียญเป็น 1896.1 นะฮะ เพื่อนๆ น่าจะ เข้าใจกันตรงนี้ดีนะฮะ เผื่อ buffer ด้านบน ส่วนระยะ take profit target นะครับ ไกลนิดนึงนะครับ อยู่ที่ 1 ต่อ 2 เท่า ตรงนี้เป็น 1.201 นะครับ เลยมานิดนึงนะ ได้กำไรเพิ่มมาอีกนิดนึงคงไม่ว่ากันนะครับเผื่อค่า spread บวก commission อะไรให้เรียบร้อยด้วยนะฮะ ก็อันนี้คือ trade setup นะครับง่ายๆเลยนะ ข้อสังเกตคือเหมือนเดิมนะครับ super bearish นั้น มาจากอะไรฮะ เพื่อนๆลองมองนะ ครับ มาจากโซนนี่เองนะครับ โซน EMA นะครับเบรกออกมาเห็นปะมีแรงขายสวนลงมานะครับ แล้วหลุดโซนลงมานะครับ ราคามีโอกาสจะไปต่อนะ ก็ลองดูนะกันว่ามันไปต่อถึงหรือเปล่านะครับ ผมจะปล่อย play ไปนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็แตะเรียบร้อยนะฮะ จะเห็นว่าตรงนี้ก็เป็นตัว strategy ที่ดูง่ายนะครับ แล้วก็สามารถ trade setup เพื่อนๆ สามารถทำการ back test ได้ง่ายนะฮะ แล้วก็ผมทำการทดสอบมาให้แล้วนะครับ ก็ได้ win rate สูงถึงเกือบ 50%นะครับ อยู่ที่ 48%แต่สำคัญคือ RR มันอยู่ที่ 2 เท่าไง น่าเล่นสุดๆ นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองไปดู back test ในตลาดจริงกันครับ หากคุณมีคำถามคาใจในการเทรด forex ว่าจะต้องใช้ระบบแบบไหน indicator ตัวใด และเทรดบน time frame เท่าไหร่ ถึงจะสามารถทำกำไรได้ดีที่สุด คำตอบทั้งหมดอยู่ในคอร์ส Day Trade 102 นะครับ คอร์สเรียนที่ใช้เวลาในการวิจัยระบบนานที่สุด เพื่อให้ได้ระบบที่มีความเสถียรในการทำกำไรระยะยาว โดยคำนึงถึงความเสี่ยงที่ต่ำที่สุด โดยทุกระบบต้องมีสถิติรองรับ พร้อมรายงาน report ของแต่ละระบบที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ 5 จุดเด่นสำหรับคอร์สนี้คือ 1. คอร์สเรียนสอนจุดเข้าออกที่ตรงกับพฤติกรรมของแต่ละคู่เงิน พร้อมการคำนวณความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพสูงสุด 2. แจ้ง time frame ที่ดีที่สุด ให้คุณใช้ในแต่ละคู่เงิน 3. ทุกระบบที่สอนจะใช้ indicator น้อยตัว เน้นความเรียบง่าย Simple Trade มากที่สุด 4. มีการอัปเดตระบบ หรือ Optimize ค่าพารามิเตอร์เพิ่มเติมให้ฟรีตลอดไม่มีค่าใช้จ่าย และ 5 พิเศษ คือมีห้อง Line Signal คอยแจ้งเตือนระบบสัญญาณทำให้คุณไม่พลาดทุกการเทรดครับ หลังเรียนจบจะมีผมเป็นที่ปรึกษาคอยตอบคำถาม 1 ต่อ 1 ทาง Line Official ทุกวันครับ เพื่อให้มั่นใจว่านักเรียนทุกคนได้เข้าใจในสิ่งที่ผมสอนมากที่สุดคำว่าไม่ล้างพอร์ตยังน้อยเกินไป แต่คุณต้องมีกำไรด้วย พบกันในคอร์ส Day Trade 102 ครับ มาถึง part สุดท้ายนะครับ ก็เป็นการ back test ในตลาดจริงนะฮะ ผมอยู่บนกราฟของ Tickmill Broker นะครับ Broker ที่มีค่า spread บวก commission ต่ำมากๆนะครับ พอร์ตหลักของผมนะ พอร์ตใหญ่ของผมก็อยู่ที่ Tickmill Broker นั่นเองนะครับ EMA ก็ถูกเซตขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะฮะเป็นเส้นสีน้ำเงินนะ ตรงนี้เป็น EMA channel ของเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือผมมี indicator ตัว percent close candle นะครับ หรือว่าตัวที่เอาไว้ช่วยดูตัว super bearish หรือ super bullish เนี่ยมันจะสามารถ plot ขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของ super bullish แบบนี้นะ เห็นปะอันนี้ดูราคาปิดนะ ราคาปิดเนี่ยปิดชิด high เลยเห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นเป็น indicator แจ้งว่าเฮ้ยตรงนี้เป็น super bullish เกิดขึ้นแล้วนะ ส่วน super bearish ก็มีแจ้งนะครับ ตรงนี้เห็นปะถ้าปิดชิด low แบบนี้นะครับ โอเคปะเพื่อนๆสามารถรับได้นะครับ โดยเปิดบัญชีผ่านลิงก์ของ Tickmill Broker นะครับ Broker ที่ผมใช้อยู่นี่แหละครับ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้นะ แล้วก็ฝากเงินแล้วก็แจ้งภาพเข้ามาทาง Line @sharingtrades School ตามนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ หลังจากเพื่อนๆได้ indicator มาอยู่แล้วนะครับ ก็ เลือกตัว percent close candle indicator นะฮะ แล้วก็เข้าไป edit ปรับตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถปรับตรง percent bar ได้นะ เพื่อนๆอยากจะได้ปิดชิด high ชิด low ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ผมตั้งไว้ที่ 98%นะ เพื่อนๆสามารถปรับเล่นได้นะครับ เป็น 99 เป็น 95 ก็ได้นะครับ อาจจะลองปรับขึ้นลงนะครับ เพราะว่าจะได้เหมาะกับสินค้าที่เพื่อนๆใช้อยู่ แล้วก็ time frame ที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะ มันไม่จำเป็นต้องเป็น 98 ตายตัวนะครับ แต่ตรงนี้ผมทำเป็นไอเดียนะ ในเรื่องของ 98%นะ ผม back test ให้ดูตั้งแต่ ต้นปี 2020 นะครับ จนถึงปัจจุบันคือปี 2022 นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเกิดตัวลักษณะของ super bullish candle นะตรงนี้ แล้วเห็นว่าหางมันอยู่ในโซนของเราเห็นปะ เพราะฉะนั้นผมก็ถือว่ามันเข้า step ที่ 1 นะฮะ in the zone นะครับ step ที่ 2 ก็คือมีตัว super bullish candle นะ ผมก็ทำการเข้าเทรด buy นะครับ ทันทีนะ แล้วก็ stop loss ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตั้ง RR 1ต่อ2เห็นไหมฮะ ราคาก็ move ขึ้นไปแล้วก็ชนเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เผื่อ buffer 1เหรียญด้วยนะฮะ จะไม่ชนตรงนี้นะครับ ถัดมานี้คือไม้ที่ชนะนะ ผมก็ mark เส้นเขียวนะครับ ส่วนไม้ที่แพ้บ้างนะฮะ อย่าดูแต่ชนะอย่างเดียวนะ มันแพ้บ้างนะฮะ ตรงนี้จะเห็นว่า indicator มันชี้ชัดๆอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นลักษณะของ super bearish นะ ปิดชิด low สุดๆนะ แล้วก็มัน in the zone ด้วยถูกไหมฮะ อันนี้คือโซนของเรานะครับ จะสังเกตว่า super bearish ก็อยู่ในโซนนะ ผมก็ทำการเปิด sell ไปนะครับ แล้วราคาก็ไปได้แค่ TP1 เองนะฮะ แล้วก็ย้อนมาชน stop loss นะครับ ก็แพ้ไปนะ ก็ติ๊กเป็นเส้นแดงนะ สังเกตตรงนี้มี super bearish นะครับ เกิดขึ้น แต่เราเทรดได้ไหมฮะ เทรดไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ มันไม่ in the zone ไง มันไม่อยู่ใน step ที่ 2 เห็นปะมันอยู่นอกโซนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะไม่เล่น นะ เพื่อนๆที่ back test มาดูช่วงนี้ก็ดีมากเลยนะฮะ ก็จะได้เห็นตลาดหลากหลายนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ จะสังเกตว่าช็อตนี้นะครับ เกิดตัวอะไรฮะ indicator ตัว super bearish นั้นมันแจ้งนะครับ ว่าเกิด super bearish ขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัวนี้มัน in the zone ด้วยนะครับ เพราะราคาปิดมันปิดเข้ามาอยู่ในโซนเห็นไหมฮะ ราคาปิดตรงนี้นะฮะ มันปิดเข้ามาอยู่ในโซน ดังนั้นผมก็ทำการเปิด sell นะครับ stop loss ไว้ด้านบนนะครับ เนี่ย TP 1กับ2นะนี้ดูไม่ยากนะครับ หลังจากนั้นพอราคาหลุดโซนออกมาเห็นปะ ผมว่าโซนนี้มันโคตรสำคัญเลย เจ๋งสุดๆนะครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะ ใครที่อยากเรียน full strategy นะครับ มีการ back test เต็มๆนะครับ มีระบบที่เทรดชัดเจนแบบนี้แนะนำเลยนะครับ Day Trade 102 นะ ขออนุญาตแนะนำคอร์สไปด้วยนะฮะ ก็เป็นคอร์สที่ดีนะครับ แล้วก็มี strategy ทั้งหมด 5 ระบบนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งระบบที่เทรดกับคู่เงินไหนก็ได้สินค้าใดก็ได้บนโลกนี้ด้วยนะ นี่คือสำคัญมากๆนะครับ ถัดมานะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับ ก็จะสังเกตว่ามันเกิดตัว super bullish ก่อนนะ แต่ว่านอกโซนนะครับ เราไม่เล่น แล้วก็ถัดมาเกิด super bullish อีกนะครับ อันนี้ in the zone ละ เพราะราคาปิดมันนะฮะเข้ามาอยู่ในโซน เห็นปะ ก็เป็นจุดที่เราให้ความสำคัญนะครับ ที่จะ trigger order นะครับ เปิด buy ไปแล้วก็ stop loss ด้านล่าง เห็นปะพอมันหลุดโซนออกมานะ มันก็มี potential ที่มันจะไปถึง 1 ต่อ 2 เท่านะ เพราะฉะนั้นโซนตรงนี้ผมว่าเจ๋งสุดๆนะครับ ก็อย่าลืมเอาไป adapt ใช้ประยุกต์ใช้ให้ดีนะฮะ ตรงนี้นอกโซนนะครับไม่ได้เล่นนะ ตรงนี้ก็มีแพ้นะครับ อันนี้เป็น super bullish นะอยู่ในโซนก็แพ้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น super bullish เห็นปะเกิดอยู่ในโซนแล้วก็ชนะนะครับ ก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เพื่อนๆที่เหลือก็ต้องเป็นหน้าที่ของเพื่อนๆแล้วฮะที่จะต้องไปทำการบ้านนะครับ back test แล้วก็นำระบบนี้ไปต่อยอดนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้ล่างเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วก็จะได้เห็นคลิปวิดีโอในอนาคตด้วยนะครับ โอเค ก็ฝากไว้สำหรับ Day Trade 1.2 คอร์สนะครับ แล้วก็โปรโมทนิดนึงนะครับ ตอนนี้มีเปิดคอร์สใหม่นะครับ เป็น Pine Script Course นะครับ ก็ Zero to Hero นะครับ หมายถึงว่าผมจะสอนตั้งแต่คุณไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ เป็น Zero เลยนะครับ จนถึงระดับ Hero เลยนะครับ ก็คือสามารถเปิดบอร์ดเขียนบอร์ดได้นะครับ เขียน indicator ใช้งานบน tradingview ได้นะครับ สามารถ run บอร์ดได้ แล้วก็ที่สำคัญคือคิด strategy ได้ optimization ได้ด้วยนะครับ คือสามารถที่จะรู้ว่าระบบนี้ควรจะใช้ EMA เส้นเท่าไหร่ อย่างเช่น EMA channel ตรงนี้ผมก็จะสอนการ optimization นะครับว่าทำอย่างไรถึงจะได้ค่า EMA 60 ออกมานะครับทำไมไม่เป็น 55 ทำไมไม่เป็น 20 ทำไม 60 ถึงดีที่สุดนะก็มีการดีไซน์ระบบเทรดอยู่ในคอร์ส Zero to Hero Pine Script Course ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ตอนนี้มีเปิด Early Bird อยู่นะ ก็รีบจองกันเข้ามานะครับ ใกล้เต็มแล้วสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ พบกันใหม่ในวีคหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ